สวัสดีครับกระผมนายกรกฎวิชัยดิษฐ์นะครับ วันนี้ก็จะมาทำบัวลอยไข่หวานนะฮะ นี่เลยครับ อุปกรณ์ของเราหน้าตาก็จะประมาณนี้นะฮะ นี่ระดับแรกก็เทนะครับ แป้งข้าวเหนียวนะครับ แล้วก็ บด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  ใส่หัวกะทิไปนิดนึงครับ หัวน้ำกะทินะฮะ ก็ปั้นให้มันเป็นผง แล้วก็ปั้นปั้นให้มันเป็นเนื้อเดียวนะครับ ปั้นไปเรื่อยๆครับขยำขยำขยี้ขยี้นะฮะ มันเป็นผงเละๆเละๆเละๆนะครับ อ่าเริ่มเป็นผงก็ยังก็เทน้ำให้มันเหนียวหน่อยนะครับให้มันเป็นก้อนจับก้อนกันนะครับ อ่าไปเรื่อยๆเลยครับ ปั้นไปเรื่อยๆนะฮะ โหม่วงมากนะครับ มันของเรานะฮะจะเป็นมันญี่ปุ่นนะครับ จะให้กลิ่นหอมแบบโอ้สุดยอดเลยครับ น่ารับประทานอย่างมากเลยนะครับ ใส่น้ำไปอีกนะครับ ให้เป็นก้อนนะฮะ ให้มันจับตัวเป็นก้อนนะครับ หัวมันของเราก็จะมาไปนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็ปอกเปลือกมา นี่ครับ เป็นก้อนเป็นก้อนนะฮะ อ่า ปั้นเป็นลูกแล้ว ปั้นเป็นลูกแล้วนะฮะ ในถาดนี้ก็จะเป็นแป้งนะครับ แป้งข้าวเหนียว นี่คือ อ่า ลูกบัวลอยนะครับ ที่ว่า คลุกแป้งข้าวเหนียวเรียบร้อยแล้ว เทลงไปในน้ำเดือดๆนะครับ นี่เวลาสุกก็จะประมาณนี้เลย ลูกบัวลอยเราก็จะลอยขึ้นมาบนน้ำนะครับ แล้วก็พาไปน็อก น้ำเย็นครับ ทุกคนอาจจะเห็นว่าอ่าน้ำจะเป็นสีฟ้านะครับ มันอาจจะเป็นเพราะ อ่า เป็นยาของ มันม่วงนะครับ นะครับ มาทำน้ำบัวลอยกัน ใส่หัวกะทิไปครับ แล้วก็ที่เห็น อันนี้ไม่ใช่น้ำตาลปี๊บนะครับ มันคือน้ำตาลมะพร้าวนะฮะ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อย อ่า ตั้งไฟคนๆๆๆให้มันละลายนะครับ เราจะใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวก็จะมา สีออกประมาณนี้นะครับ ออกเหลืองๆหน่อย แต่ถ้าว่าไม่ใช้น้ำมันมะพร้าวก็จะใช้เป็น น้ำตาลทรายนะครับ แต่สีจะออกขาวๆ แล้วเราจะ เพิ่มกลิ่น เพิ่มรสชาติด้วย ใบเตยครับ ใส่ลงไปเลย อ่า คราวนี้ก็ตักออกมาเตรียมก่อนนะครับ บัวลอยของเรา อ่า เดือดแล้ว เอาบัวลอยลงไปเลย อ่า นี่ขนาดไม่จัดจานยังน่ารับประทานนะฮะ สุดยอดไปเลย โอ้เดือดกำลังได้ที่แล้วครับตอนนี้ อ่าไข่ของเรานะไข่หวานเทลงไป แล้วก็รอให้ไข่หวานสุกนะครับ วิธีการที่ว่าดูว่าเออมันสุกเรียบร้อยดีแล้วไหมก็ แรกๆไข่เราจะเป็นสีส้มออกเหลืองๆนะฮะ เวลาสุกก็เนี่ยจะประมาณนี้เลยครับ อ่าโอ้โหเดือดมากเลยครับ ทำเบาไฟซะหน่อย เอาปิดซะเลย อ่านี่คือโฉมหน้าของบัวลอยไข่หวานนะครับ อืมพูดไปน้ำลายไหลไปเลยนะฮะ ตอนนี้ก็จะคีบอ่า ใบเตยออกนะครับ อ่าตักไข่หวานมา โอ้ต้องตัก <laughs> ต้องตักให้ดีๆนะครับระวังไข่แตกนะฮะ ต้องตักแบบปราณีตมากๆเลยนะครับ อ่าลงถ้วยเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตัวบัวลอยนะครับ ลงไปในถ้วยเลยครับ โอ้ น่ารับประทานมากๆเลยนะครับ ว้าว นี่ครับ จัดให้มันน่ารับประทานสักหน่อยนะฮะ นี่ เป็นใบเตย เอามาทับซะเลย นี่ครับ โอ้ ผมลองชิมดูแล้วอร่อยมากๆเลย การใช้น้ำตาลมะพร้าวนะครับทั้งหวานทั้งมัน ให้รสชาติที่สุดยอดมากเลยครับ ขอบคุณครับ